โอ้ยเธอก็มาแบบ
ไกลแล้วเนาะโอเค
ใช้หลังน้องอีก
เฮ้ยต้องได้รู้ยอดจากน้องก่อนน้องมือ ตึงตึง
อ่ะมาโอมมา
ขอยืมหลังเลยขอยืมหลังเลย
หนึ่ง
โอ้ยเหมย
ได้ยังภาษาอังกฤษสิบคำนะลูกนะ
ไปกลับไปที่เดิมไหม
อ่ะ มาไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้เอาเดินไปข้างหน้าได้แล้ว นี่มีไหมมีไหม
จำมานี่ก่อน
อันนั้นคืออะไร
จับคู่กัน
อัมพวา
อ๋ออัมพวา อัมพวา
อ่ะอัมพวา
กาดมามาพอพานมองมองไหน
เออเออสระอ่ะ
อ่ะเดินเลยค่ะ
หนึ่ง
ไปลูกปลาเดิน
ภาษาอังกฤษ
มาเร็ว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 
วิ่งเดี๋ยวครับไปครับครับ
โพส
หลิวหลิวจืนเขียนก็ได้นี่ลูก
เขียนครบยังสิบคำ
ขา
เราได้เรือภาษา
อย่าลืมภาษาอังกฤษสิบคำจ้ะ
ไปฉันเขียนเต่าก่อน
แต่ว
ระวังนะลูกเดินระวังด้วยดูน้องด้วยนะ
เต่าตัวใหญ่ด้วยค่ะ
พี่ดูน้องด้วย
เต่าเอ้ยเต่าเต่า
น้องไม่ดู พูดเต่ายักษ์
เต่ามีห้าขา น้องอย่าแทรกกันน้องอย่าแซงน้อง
ไม่รู้
อีกห้ามันอยู่ตรง
เต่าอัดกัน
ตรงตรงที่ห้ามันอยู่ด้านล่างเหรอ
เต่าอัดกัน
ตรงที่ห้ามันอยู่
เต่าอัดกัน
ถ้าเราเจอเต่าเราต้อง
ด้านล่างเหรอ มันอยู่ด้านล่างเหรอโหที่ห้า
โอ้ตัวใหญ่จังเลย
แต่ว่ามันอยู่เนี่ยเหรอ
อืม ได้ยังได้ยังมีไหม
เต่ามันจะไปวิ่งคือวิ่ง เต่ามีแต่บ้านเหรอ
ไอ้เต่า
เอาเอาจะเขียนไม่หมดอีกเหรอเนาะ
ขอยืมหลังหน่อย
ยืมหลังหน่อย
เออสลาดด้วย ได้ได้อย่างนี้ก็เออไม่ต้องไปวิ่งไปวิ่งมา
ขอยืมหลังหน่อย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษดีๆ
อินอินใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
อินโต้นี่สิอ่ะ
เออ
เป็นต้นยังไงล่ะดูดูด้วยนะจำด้วยนะ
Thank you จากผีที่ให้ยืมหลัง อย่าพึ่งฟ้ายังเขียนไม่เสร็จ อย่าพึ่งอย่าพึ่งจะพึ่ง
ตายแล้ว
มายืมหลังหน่อย
Thank you.
อ่ะไปอ้าวยังไม่เสร็จเหรอเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ไปก่อนยืม ยืมยืมหลังบ่อยเกิน ไปพี่กัน
ไปเดิน
ไป เร็วแล้ว ฉันเขียนนอนหนูกลายเป็นมอปะเขียนนอนหนู ฮัลโหล
<laughs>
อุ้ยตรงนี้มีเต่า
แล้วไง เขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้ว
โอ้โหสนุกแม่ของเรา นั่นไงเต่าอาบแดดเต่า ฉันเต่า
ดอก
เราอย่าไปใกล้น้ำมากนะลูก
เขียนไปแล้วเขียนใหญ่ขนาดนั้นเขียนเขียนเรือได้ปะ
อะไรคะ
ปสอง
ปสอง
เต่าใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขียนได้แต่ว่า
กระดาษขี้ข้าโดน อีโดนขี้นก
ปลาก็
เออระวังลูก
กระดาษโดนขี้นก
อืม
วายไม่เจ็บพอแล้วเหลืออีกสามอันน่ะถึงเราจะสี่ครบสิบอุ้ยอุ้ยเต่า
เหลืออีก
ระวังเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก
นอนยังไง ระวังตกน้ำนะ พี่จะจะกระโดดไปหาเต่าพี่นี่เคยเห็นตรง